เอาอาณาจักรอ่าอาณาจักรอาณาจักรอ๋ออาณาจักรชะนีทุกคนที่ไม่ใช่ชะนีทุกคนด้วยนะจ๊ะแม่อีหาไม่ลงคิดนานลืมหมดเลย ก็เกมนี้เป็นเกมอะไรไม่รู้แต่มีลิงก์นะจ๊ะ โฆษณา What the fuck ดอก หอยหลอด <laughs> ฉันไม่คิดว่ามันจะมีโฆษณาในระหว่างอัดคลิปอะ เออ เออ เออฉันจะบ้า โอเค อ่าตรงนี้เป็นเป็นทรงผมเนาะ อันนี้ก็เป็นเปลี่ยนชุดนะฉันจะใช้ชุดนี้ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะ อ่าโอเค เดี๋ยวไปโรงเรียนกันเลยดีกว่าไปโรงเรียน ยูฮู อ้าว โฆษณาอีกแล้ว ฉันบ้าตายแล้วนะ กูมาเล่นค่ะดอก you know you know ว่ากูมาเล่น you know you know โอเค thank you งานรอ โอเค thank you มาแล้ว ก็นี่เป็นเวอร์ชันอัปเดตนะจ๊ะ ก็ตรงนี้ก็จะมีที่นั่ง นี่เรดมากอุ๊บแต่ละ ก็ตรงนี้กดคุยได้นะคะ กดสี่เหลี่ยม ตามมาหน่อยสิเธอ โอเคได้ มานี่เลยจ้ะ นี่เป็นอาวุธเนาะ ก็ค่ากดตัวโอนะคะ มา อันนี้ไงกดกดกดสิวะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ ฉันมีปัญหากับการใกล้ การ การฆ่ามากนี่ เห็นป้าแบบสมจริงมากเลย สี่เหลี่ยม เอ้ย สามเหลี่ยมก็จะเป็นการวางนะ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเรียนของเรา นี่ จะนั่งให้ดูเลย เรานั่งตรงนี้ นี่ เห็นป่ะแบบ มันสวยอะ มันเลิศ ก็เลยอยากจะมาแนะนำ โอ๊ย อีหาติด ส่วนลิงก์ใครอยากเล่นอ่ะ อ่ะ ลิงก์ ลิงก์อยู่ใต้ ใต้ ใต้คอมเมนต์ สวัสดีแก สวัสดีกับมึง อ่าน ตรงนี้พอจะมีสามสาวแล้วเอ้ยสี่สาวแต่เราฆ่าไปคนเดียว ก็ตรงนี้จะมีอ่าสองสี่สี่ แล้วก็จะมี ตาลาโกโกโน เกมนี้ค่อนข้างจะหันมุมก็ ยากอยู่สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์กับ ใต้คำอธิบายสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายบาย อ่ามันปิดคลิปตรงไหนวะ อ้า